ขณะนี้เราจะเริ่มทำสมาธิแบบฟังเสียงนำ เพื่อให้คุณสามารถจินตนาการรูปแบบชีวิตในอุดมคติที่คุณต้องการ ให้ทุกคนนั่งในท่าที่สบาย รู้สึกผ่อนคลาย เมื่อคุณพร้อม ค่อยๆหลับตาลงช้าๆ เพ่งความสนใจของคุณไปที่ลมหายใจ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ และค่อยๆผ่อนลมหายใจออกช้าๆ สังเกตลมที่ผ่านเข้ามาทางจมูกไปที่ท้องของคุณ รับรู้ถึงร่างกายที่รู้สึกผ่อนคลายยิ่งขึ้น ไม่มีแรงกดดันหรือการเร่ง หายใจเข้าสบาย หายใจออกรู้สึกผ่อนคลายยิ่งขึ้น ฟังเสียงลมหายใจและเสียงเต้นของหัวใจนำพาคุณเข้าสู่ alignment จากนั้นค่อยๆขยายการรับรู้ให้กว้างขึ้น จากลมหายใจขยายไปให้ทั่วร่างกายของคุณ ถ้ามีส่วนไหนของร่างกายที่รู้สึกตึงเครียด รวมถึงความคิดกังวลต่างๆ ให้คลายลง แล้วปล่อยมันทิ้งไป พร้อมๆกับทุกลมหายใจออกอย่างช้าๆ หายใจเข้าความเชื่อมั่น หายใจออกความกังวลทิ้งไป หายใจเข้าความเชื่อมั่น หายใจออกความกังวลทิ้งไป คุณคือผู้สร้าง คุณคือนักออกแบบชีวิตของคุณ มันไม่มีขีดจำกัดในสิ่งที่คุณสามารถสร้างสรรค์ ในสิ่งที่คุณสามารถเป็นได้ในชีวิตนี้ นี่คือความจริง คุณเองก็สามารถใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการได้ รับรู้ถึงจังหวะลมหายใจเข้าออกอย่างเป็นธรรมชาติ รู้สึกผ่อนคลายยิ่งขึ้น รับรู้ถึงความรักที่อยู่ทั่วร่างกายของคุณในขณะนี้ ความรักที่อบอุ่นกำลังบอกว่า คุณสามารถทำหรือเป็นอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ คุณได้รับการสนับสนุน และคุณมีทุกอย่างที่จำเป็นเพื่อจะไปให้ถึงสิ่งนั้น ตัวคุณนั้นไร้ขีดจำกัด ขณะนี้ให้คุณจินตนาการตัวเองกำลังนั่งรอใครบางคน ตัวคุณในอนาคตอีกสามปีข้างหน้า ที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง หรือสถานที่สบายๆที่ไหนก็ได้ที่คุณต้องการ อาจจะเป็นห้องนั่งเล่นในบ้านของคุณ ใช้เวลาครู่หนึ่งเพื่อจินตนาการภาพ เสียง และกลิ่นรอบตัวคุณ สถานที่แห่งนี้เป็นที่ที่เงียบสงบหรือมีผู้คนมากมาย ที่ที่คุณอยู่ มีสภาพอากาศเป็นอย่างไร และเมื่อคุณพร้อมแล้ว ตัวคุณจากอนาคตจะมาพบคุณ เขามาเยี่ยมคุณในสถานที่จินตนาการ สามปีนับจากวันนี้ ใช้เวลาสักครู่หนึ่งเพื่อสังเกตว่าตัวคุณในอนาคตเป็นอย่างไร ดูมั่นใจมีความสุขแค่ไหน มีรอยยิ้มที่อิ่มเอม หรือยิ้มน้อยๆที่มุมปาก ลองสังเกตดูว่าเสื้อผ้าที่พวกเขาสวมใส่เป็นอย่างไร ดูสง่างาม หรือดูสบายๆ นอกเหนือจากนี้ให้คุณสังเกตทัศนคติของเขาว่าเป็นอย่างไร เขาหรือเธอมีแววตาที่เต็มไปด้วยประสบการณ์อันน่าตื่นเต้นมีชีวิตชีวา หรือสุขุมใจเย็น ใช้เวลานี้เพื่อพิจารณาว่าตัวคุณในอนาคตมีลักษณะเป็นอย่างไร ในสถานที่ที่เขาหรือเธอนั้นอยู่ เวลานี้คุณสามารถถามตัวเองในอนาคตได้ คำถามเกี่ยวกับชีวิตของเขาหรือเธอ หน้าที่การงานที่ทำอยู่คืออะไร ตอนนี้เขาหรือเธอกำลังทำโปรเจกต์ส่วนตัวเกี่ยวกับอะไรอยู่ และพวกเขาอาศัยอยู่ที่ไหน มีกิจกรรมในชีวิตประจำวันอะไรบ้าง คุณสามารถถามคำถามอะไรก็ได้ที่คุณอยากรู้ และปล่อยให้ตัวคุณในอนาคตไขข้อสงสัยต่างๆ คำตอบแต่ละข้อปรากฏขึ้นเป็นภาพในจินตนาการสีสันสดใส ระยะเวลาเพียงสามปี ตัวคุณในอนาคตและชีวิตของคุณได้เปลี่ยนแปลงเป็นภาพที่เต็มไปด้วยความสุข เป็นชีวิตที่น่าพึงพอใจ ยิ่งกว่าที่คุณเคยจินตนาการมาก่อน ในอีกไม่กี่นาทีถัดไป ขอให้คุณได้เพลิดเพลินกับภาพชีวิตของคุณเองในอนาคตนี้ ระหว่างที่คุณกำลังเรียนรู้และใช้เวลากับชีวิตคุณในอนาคต คุณได้ตระหนักถึงความจริงบางอย่างเบ่งบานขึ้นในใจ มันเป็นเรื่องที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง คุณตระหนักได้ว่าความรู้สึกต่างๆเหล่านี้ ความกระตือรือร้น ความหวัง และความสุข จะเป็นของคุณสักวันหนึ่งในไม่ช้า ปล่อยให้ความรู้สึกเหล่านี้ท่วมท้นข้างในใจของคุณ ให้ความรู้สึกต่างๆเติมเต็มคุณด้วยความตื่นเต้นยินดี เพียงแค่คุณอายุน้อยกว่าคนตรงหน้าของคุณเท่านั้นเอง และคุณก็กำลังเดินทางไปสู่ชีวิตในอุดมคติของคุณอยู่ ใช้เวลาซึมซับความรู้สึกเหล่านี้ให้เต็มที่ ปล่อยให้พวกเขาเดินทางแซงหน้าคุณและตั้งค่าอนาคตของคุณ จำไว้ว่า ไม่ว่าคุณจะสามารถทำสิ่งที่ต้องการได้ตรงดั่งใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามที่เห็นในตอนนี้หรือไม่ก็ตาม แต่คุณมั่นใจได้เลยว่า ความสำเร็จที่คุณได้จากการลงมือทำนั้น มันเป็นความรู้สึกที่ดีเช่นเดียวกันหรือมากกว่าตอนนี้ด้วยซ้ำตอนนี้ให้คุณเริ่มดึงจินตนาการของคุณกลับมาสู่ปัจจุบันขณะ กลับมายังสถานที่นี้ ค่อยๆคืนสติกลับมาพร้อมกับความรู้ที่ว่า ในไม่ช้าชีวิตของคุณทั้งหมดในปัจจุบันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไป เมื่อคุณเริ่มรู้สึกตัวตื่น ขอให้จำไว้ว่า คุณมีทุกสิ่งที่คุณต้องการเพื่อให้บรรลุเป้าหมายหรือความฝันของคุณ คุณมีความคิด ทัศนคติ และทรัพยากรทั้งหมดที่คุณสามารถนำมาใช้ได้อยู่ในกล่องเครื่องมือของคุณแล้ว ทั้งหมดที่คุณต้องทำคือ ใช้สิ่งเหล่านี้อย่างมีกลยุทธ์ และจัดการด้วยการวางแผนและความมุ่งมั่น คุณจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ให้คุณค่อยๆลืมตาและยิ้มกว้าง เพราะความฝันของคุณอยู่ใกล้แค่เอื้อม